ถ้าพร้อมแล้วไปดูรูปภาพกันค่ะ มิมมี่เหรอ มิมมี่เหรอ
เออเหมือนมิมมี่เหมือนกัน
มีคนเดียวมิมมี่
มิมมี่
ถ้าแฟนคุณจูน มิมมี่ค่ะ
มิมมี่แหละ อ่ะ คุณจูนใช่คู่แท้คุณมิมมี่หรือไม่
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม ส่วนมากไม่มีใครพลาดข้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านต้องแนะนำตัวแล้วฮะ
ชื่อศศิธรบำรุงนะคะ อายุ 25 ปีค่ะ อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ชื่อจูนนางสาวเปมิกาแจ้งเหตุผล อายุ 36 ปี ธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ตัวแทนประกันชีวิตครับ
รูปเมื่อกี้นี้กี่ปีมาแล้วมิมมี่
อ๋อ
ประมาณ 5-6 ปีค่ะ
5-6 ปี โตเร็ว
แล้วก็อยากรู้ว่ารายการเราอ่ะเขาไปดิวทั้งแก๊งของคุณมาหรือเปล่า ช่วงนี้รายการเราจะเจอแบบ
จูนเยอะ จูนเจอกับเขาเนี่ยกี่ปีมาแล้ว
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยตัวเองยัง
ตอนนั้นเพิ่งจะเทคฮอร์โมนได้ประมาณ4 เดือนยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณไหนครับเป็น
ประมาณยัง
ทอม เป็นสาวหล่อ
สาวหล่อ กึ่งกึ่งนิดนิดนิด
กึ่งๆแล้ว
แล้วปกติจูนเป็นคนที่คบสาวหล่อมาโดยตลอดไหมที่ผ่านมา
หนูเหรอคะ ไม่ค่ะคบผู้ชายก็มาคบเขา
ตอนนี้เขามาคุย คิดว่าเขาเป็นทอมหรือเป็นผู้ชาย
หนูก็คิดลังเลใจหนูคิดว่าเขาเป็นผู้ชายหรือทอมหนูก็ถามเขาพี่เป็นทอมหรือพี่เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา
มองไม่ออก
ไม่ มองไม่ออก เขาก็บอกเป็นชานแล้วคือตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าทานคืออะไรคืออะไรคือทาน
Transgender คือกำลังที่จะเปลี่ยนเพศของตัวเอง
พอรู้แล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ลองคุยค่ะก็เป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน
วันนี้ได้รู้แล้ว ประทับใจอะไรในตัวเขา
หลังจากที่คบกันแล้วเหตุการณ์ที่ประทับใจคือ แม่ผมป่วยเป็นมะเร็งนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ดูแล
อะไรอีก
จนช่วงชีวิตของคุณแม่สุดท้าย เขาก็ แต่งหน้าศพให้คุณแม่ด้วย จากที่เขาแบบกลัวๆพวกเนี้ย
เขาก็ทำให้
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ประทับใจณวันนี้มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
เขาเคยบอกกับผมว่าผมไม่เหลือทั้งพ่อทั้งแม่แล้ว ต่อไปนี้เขาก็มีผมคนเดียวผมก็มีเขาเขาก็จะไม่ทิ้งผมไปไหน
โอ้ แพลนอนาคตยังไงบ้างไหมคะ
ให้เขามาขอหนูนะคะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะคุณ
ทำงานเก็บเงินนะแล้วไปขอเขานะจะได้อยู่ด้วยกันเนาะอ่ะมารายการแล้วตามธรรมเนียมโชว์หวานหน่อย
ครับเก็บเงิน
กระโดดก่อน
เอาแฟนสูง ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี